สวัสดีครับพี่มาถึงแล้วนะครับวันนี้ผมเตรียมพร้อมมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ไปพวกเราไปช่วยกันกางเต็นท์เลยไปไป
พี่ปูที่นอน
สวัสดีค่ะ นี่คือครอบครัวของหนูนะคะ มากับพ่ออีทแล้วก็แม่เจี๊ยบค่ะ เตรียมความสนุก ความฮา แล้วก็ความบันเทิงมาเต็มรถเลยค่ะ และประกันว่าวันนี้ทุกคนจะมีความสุขไปกับแสนสุขแน่ๆเลยค่ะ
หนูชื่อว่าน้องแฟรี่ค่ะ คนนี้คือคุณพ่อเดียวค่ะ แล้วคนนี้ก็คือแม่ทัฟฟี่ค่ะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ Family Camp นะคะ ไปเลยค่ะ
ไปเราไปกันได้ ช่วยกันม้วนคนละข้าง ไม่ม้วนอย่างนี้สิลูกใช่ใช่คนละข้างม้วนให้เดี๋ยวไม่ใช่ช่วยนอนดิต้องมาช่วยกันกางก่อนสิลูก
พ่อหนูกำลังช่วยกางเต็นท์ค่ะ หนูกับแม่เนี่ยกำลังช่วยกันเอาถุงนอนออกมาค่ะ
ไปดูแล้วก็เอาให้
สวัสดีค่ะหม้อข้าวหม้อแกงนะคะ พามาอยู่กันที่จังหวัดนครนายกค่ะ วันนี้เนี่ยปั้นมากับ
บอสก็หล่อคนดีคนเดิมครับ
โอ้โหไหนหล่อจริงหรือเปล่า
หล่อจริงก็พอตัวอยู่ครับพี่ปั้น
โอ้โห วันนี้เนี่ยพิเศษมากๆเลยค่ะบอส
ยังไงอะครับ
เพราะนอกจากจะเป็นวันขึ้นปีใหม่แล้วนะคะ วันนี้เราไม่ได้มากันแค่เด็กอาสาพาลุย แต่ว่ามากันทั้งครอบครัวขาลุยเลยครับ
โอ้โหมากันเป็นครอบครัวแบบนี้บอสคิดว่าทุกครอบครัวน่าจะพร้อมกันแล้วบอสกับพี่ปั้นก็พร้อมแล้วเหมือนกันบอส
พร้อมใช่ไหมครับ
ครับถ้าอย่างนั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับเย้
ลุยครับ Happy Family Camp สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ทุกคนนี่เตรียมพร้อมกันเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
เราได้รับการคัดเลือกเป็นแบบครอบครัวผู้โชคดีถึงสามครอบครัวด้วยกันจะมาเล่นกิจกรรมแบบธรรมดาธรรมดาอยู่แบบธรรมดาไม่ได้ครับเราต้องมีกิจกรรมพิเศษให้เขาเล่นกันครับ
ไม่ได้เนอะ เริ่มเลยไหมคะ
เริ่มเลยค่ะ
แต่ก่อนอื่นต้องรู้กติกาก่อนนะคะเกมนี้มีชื่อว่าส่งผักให้ถึงมือเธอค่ะ
ครับ
กติกาเกมส่งผักให้ถึงมือเธอ ผู้เล่นคนแรกจะต้องจำวัตถุดิบที่วางไว้ทั้ง หก ชนิด แล้วไปบอกต่อคนที่ สอง และคนที่ สอง บอกต่อคนที่ สาม ซึ่งผู้เล่นคนที่ สาม จะต้องมาเรียงลำดับวัตถุดิบให้ตรงกับโจทย์มากที่สุด ครอบครัวไหนเรียงลำดับได้ถูกต้องและใช้เวลาน้อยที่สุด จะเป็นผู้ชนะรับ สาม คะแนนไปเลย
เราขออนุญาตสรุปเลยนะครับว่าทีมที่หนึ่งจะเป็นทีมของน้องแสนสุข
ค่ะ พร้อมมากค่ะ
พร้อมค่ะ ทีมที่สองเป็นของน้องพิชและก็น้องพอช
ทีมที่สอง โจและทีมที่สามค่ะ
และทีมที่สามเป็นของน้องแฟรี่ ขอเชิญจับตาดูให้ดีนะครับหนึ่งสองสามไป
หนึ่งสอง เรียงตามลำดับด้วยนะ
ห้า สี่ สาม
สองหนึ่งปิด
สองหนึ่งหมดเวลาครับเริ่มค่ะ
เริ่มต้นความสนุกกันแล้วค่ะมาให้กำลังใจน้องแสนสุข
แล้ว
คนแรกในการนำทีมเล่นเกม
สู้สู้
ดูท่าทางจะจำเก่งน่าดู แต่พอต้องเจอกับด่านสไลเดอร์เข้าไป ไม่รู้ว่าสิ่งที่จำมาจะไหลล่วงหล่นน้ำลงไปด้วยหรือเปล่า ต้องมาลุ้นกันค่ะ
แสนสุขว่ายไปหาคุณพ่อแล้วนะครับอันนี้คือแบบเส้นทาง
คุณพ่อยืนรอให้กำลังใจลูกและตอนนี้ก็ได้รับสารจากแสนสุขมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่รอช้าคุณพ่อก็ตั้งท่าวิ่งบนเบาะน้ำอย่างแข็งขัน แต่ยังไงยังไงเบาะไม่เป็นใจหรือคุณพ่อตื่นเต้นกันนะ หล่นน้ำลงไปเรียบร้อยแล้ว
สู้
มะเขือหอมใหญ่ แครอท ข้าวโพดมันพริก
หุยหุยเป๊ะมากจะห้านาทีแล้วค่ะคุณแม่
เชิญครับคุณแม่ครับ
คุณแม่คะ
คุณแม่ต้องเรียงลำดับให้ถูกต้องครับ
มะเขือ แม่จริงเหรอคะทำไมลำดับเปลี่ยนทุกครั้ง
จริงค่ะ มั่นใจแล้วค่ะ
มั่นใจแล้วค่ะ
ได้ไปทั้งหมดสามคะแนนเต็มหกคะแนนครับผม เฮ้ สามคะแนน
มาลุ้นกันต่อเลยค่ะกับครอบครัวของน้องพีทและน้องพอสค่ะบ้านนี้เนี่ย
สู้ครับ
ห้าสู้หนึ่ง
คุณพ่อคือฮีโร่ น้องพีทเลยส่งคุณพ่อมาเริ่มคนแรกกันเลย ดูทรงแล้วบ้านนี้น่าจะวางแผนกันมาดีนะคะเนี่ย
สาม
สอง
สองหนึ่งหมดเวลาครับวิ่งตามคุณพ่อไปดีกว่าครับ
ปิดค่ะ คุณพ่อกำลังจะลงสไลเดอร์แล้วค่ะบอส
สไลเดอร์เรากำลังจะวิ่งแข่งกับคุณพ่อนะฮะ
พีทครับพอสครับพ่อมาแล้วครับ
ว้าวคุณพ่อลงไปแล้วครับ
โอ้ยคุณพ่อสู้เขาค่ะคุณพ่อคุณพ่อต้องไวกว่านี้แล้วนะคะแลกเปลี่ยนข้อมูลกันแล้วค่ะตอนนี้
แลกเปลี่ยนข้อมูลครับต้องใช้คำว่าแลกเปลี่ยนข้อมูล
อ่า
แล้วน้องพีทคนเก่งของเราก็ได้รับการถ่ายทอดข้อความจากคุณพ่อเรียบร้อย
มาแล้วครับอุ้ย
ดูท่าทางจะมั่นใจนะคะเนี่ย เพราะคุณแม่ก็บอกไว้แล้วว่าน้องพีทเนี่ยมีความจำเป็นเลิศเลยทีเดียว
ขึ้นมาแล้วนะครับ
อาพีตะโกนเลยมาเลยบอกเลยบอกเลย
วิ่งเอาคุณแม่วิ่งลัดลมเลยนะครับ
คุณแม่ผู้เล่นคนสุดท้ายเป็นความหวังของหมู่บ้านแล้วล่ะค่ะ ว่าจะเรียงได้ตามที่ลูกบอกหรือเปล่า
ยิงตามนะครับ แครอทนะครับพริกครับมันครับและสุดท้ายครับ
แม่มั่นใจไหมคะไม่มั่นใจ
ถ้ามั่นใจบอกได้เลยนะครับ คุณแม่ยืนยันคำตอบนะครับ
และผลคะแนนของทีมน้องพีน้องพอดก็คือ
ทั้งหมดสองคะแนนครับ
พร้อมไหมคะ แฟรี่
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว
หนึ่ง
มาสนุกกันต่อกับครอบครัวสุขสันต์น้องแฟรี่ บ้านนี้เนี่ยเริ่มจากน้องแฟรี่เป็นคนแรก ดูท่าทางจำเก่งไม่เบาเหมือนกันนะคะ
ไปเลย
แฟรี่ระวังนะ
พร้อมแล้วค่ะ ลงสไลเดอร์กันก่อนเลย
ว่ายไปทางโน้นลูก
คุณแม่ก็ส่งเสียงดังเชียร์ให้กำลังใจทั้งคุณลูกคุณพ่อไม่ขาดเลยนะคะ
เยี่ยมมากค่ะ
ดูคุณพ่อคุณลูกนี่สื่อสารกันได้ดีทีเดียว น่ารักมากๆเลยค่ะ
ป้าสู้
คุณพ่อไปแล้วค่ะ
ไปครับ
ว้าว คุณพ่อบ้านนี้แข็งแรงไม่เบาทีเดียวค่ะ แต่ต้องมาลุ้นนะคะว่าสารที่น้องแฟรี่ส่งมาเนี่ย คุณพ่อจะถ่ายทอดได้ครบหรือเปล่า
แครอทหัวหอม
แครอทมันหัวหอม
พริก
พริกค่ะ
พริก
ข้าวโพด
ข้าวโพดค่ะ
สับปะรด
แครอทมันหอมพริก ไปแล้วนะ
เมื่อกี้คุณพ่อพูดประมาณนี้ครับ
แครอทมันหอมพริก
คุณแม่ตัดสินใจไปแล้วนะคะตอนนี้
แครอท
แครอทค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ มันค่ะ
ข้าวโพดอ่ะอย่างนี้แหละมั่นใจไปค่ะมั่นใจค่ะ
ทีมของน้องแฟรี่ได้ไปทั้งหมดสามคะแนน
และผู้ชนะได้แก่ บ้านน้องแฟรี่ค่ะ
สู้ไหมคะกับด่านที่สอง
สู้
แรงยังไม่ตกค่ะบอส
ด่านนี้มีชื่อว่าอะไรคะพี่ปั้น
ด่านนี้นะคะมีชื่อว่า ล้วงลับ จับมาทำอาหารค่ะ
กติกาเกมล้วงลับจับมาทำอาหาร ให้เด็กๆเป็นตัวแทนของครอบครัว ปิดตาแล้วเอามือล้วงเข้าไปสัมผัสวัตถุดิบในกล่อง และทายว่าวัตถุดิบในกล่องคืออะไร ใครตอบถูกก่อนรับไปเลย สาม คะแนน
สาม สอง หนึ่งลุยค่ะ น้องพีทค่ะ
น้องพีท
ส้มส้ม
ส้มถูกต้องค่ะ ไวมาก
อ่านี่นี่
โอเคสุกครับ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
กดค่ะแฟรี่ค่ะ
onion ค่ะ
onion หรือว่าหอมใหญ่นั่นเองนะคะ เป็นคำตอบที่
ถูกต้องครับ
ทุกครอบครัวเก่งมาก ๆ เลยค่ะ
ใช่ครับ
เราจะเล่นเกมนี้กันอีกหนึ่งรอบค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะสามยังสามสองหนึ่งค่ะ
เริ่มครับหนึ่ง
พีทอีกแล้วพีทอีกแล้ว
พีทนะครับ
มันม่วงครับมันม่วงมันม่วง
ยังไม่ใช่ครับ
โอ้ยอ้าวต่อต่อต่อ
ต่อครับสุกค่ะสุกครับแครอทค่ะถูกต้องครับ
แฟรี่ค่ะ
กล้วยหอมค่ะ
กล้วยหอม
ถูกต้องครับ
ทุกคนเอาใจช่วยน้องพีชเร็ว
เอาใจช่วยครับ
มันมีอยู่ในข้าวมันไก่ค่ะ
โอ้ยชัดเลย
แตงกวาแตงกวา
เด็กๆของเราทักษะไม่ธรรมดา เก่งจนต้องยกนิ้วให้กันทุกคน รู้จักวัตถุดิบกันแทบทุกชนิดเลยค่ะ
สลัด
แถมไม่ใช่แค่รู้จักวัตถุดิบนะคะ ทุกครอบครัวยังมีความคิดสร้างสรรค์ดีๆ ในการจะนำวัตถุดิบไปทำเป็นอาหารจานอร่อยแบบไม่มีใครยอมใครเลยล่ะค่ะ
แต่ละบ้านน่าจะได้อาหารจานเด็ดแล้วค่ะ งั้นเริ่มจากบ้านนู้นก่อนเลยแล้วกัน
ครับ
เออจานแรกเอาไปน้ำส้มครับ
แล้วอันนี้ล่ะคะแตงกวา
แตงกวาผัดไข่
ได้ทั้งของคาวของหวานเลยนะคะ
ใช่ครับ ต่อไปบ้านของน้องแฟรี่
onion ring ค่ะ
onion ring นะครับ หรือว่าหอมทอดนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ ส่วนอันที่สองที่ได้กล้วยหอม
ก็คือ กล้วยอบน้ำผึ้งหรือไม่ก็น้ำเชื่อมค่ะ
อ่าทีนี้แสนสุขอย่าน้อยหน้าเขาค่ะ
ได้ค่ะ เอามาทำเป็นบาร์บีคิวค่ะ
บาร์บีคิว
หรือว่ามะเขือเทศเสียบไม้แล้วไปย่างนั่นเอง
ใช่
ส่วนอันที่สองครับ รู้สึกว่าจะได้เป็นแครอท
ค่ะ
เอาไปทำเป็น
เป็น
เป็น
จริง ๆ แล้วก็เสียบบาร์บีคิวได้เหมือนกันนะคะ แต่ขอแหวกแนวค่ะ สลัดค่ะ
โอ้
แครอท
เยี่ยมมาก ๆ เลยค่ะทุกคน
ต่อไปค่ะ เรามาสรุปคะแนนกันก่อนนะครับ บ้านของน้องพีชห้าคะแนน
แฟรี่ค่ะ
หกคะแนน
น้องแสนสุขเจ็ดคะแนนค่ะ
ยินดีด้วยนะเออถ่ายรูปมองกล้องมองกล้อง
ใจเย็นใจเย็นบอสใจเย็นภารกิจต่อไปนะคะ เดี๋ยวพี่ปั้นเนี่ยจะมีกล่องสุ่ม ในกล่องสุ่มเนี่ยจะมีวัตถุดิบต่างๆค่ะ ซึ่งคนที่ได้อันดับหนึ่งนะคะ จะได้เป็นผู้เลือกเป็นคนแรกนั่นเองค่ะ
ถ้าอย่างนั้น ถ้าพร้อมแล้วมีเวลา ห้า วิในการเลือกกล่องสุ่มนะครับ ห้า
นับเลยเอา
สาม สอง หนึ่งเลือกครับ
กล่องนี้ค่ะ ใกล้สุดอ่ะอย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะ
มาเดี๋ยวช่วยช่วยไหม
คะ
โอ้หนักมากเลยค่ะ
ห้าสี่
กล่องนี้อุ้ยให้พีทกับพอดลองยกดูก่อนครับ
ช่วยกันยกนะครับ
ไหวไหมไหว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 ไหม
ระวังนะ
ไหว
ถ้าพร้อมแล้วทุกคนเอามือจับที่กล่องนะคะ
สาม สอง หนึ่งไปครับ
เย้ นี่แหละค่ะ วัตถุดิบบาร์บีคิวที่หนูอยากได้ค่ะ
ว้าว สาธุ ขอบคุณมากเลยนะคะพระเจ้า เย้ยังไม่เสร็จ
งั้นเดี๋ยวเราให้แต่ละบ้านนะคะ ไปทำอาหารจานพิเศษของตัวเองค่ะ สู้ๆนะคะ เชฟทุกท่านสู้ค่ะ มายกไปเลยค่ะ
ในช่วงวันหยุดยาว อากาศเย็นๆ แคมปิ้งก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่หลายๆ คนนิยมกัน วันนี้เรามีเคล็ดลับและข้อแนะนำการเตรียมตัวตั้งแคมป์สำหรับมือใหม่มาฝากกันค่ะ หนึ่ง เลือกสถานที่ เช็คสภาพอากาศ เหมาะกับกางเต็นท์ ได้สัมผัสกับธรรมชาติ สอง จัดเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม เช่น เต็นท์ อุปกรณ์ครัว ชุดเครื่องนอน ปลั๊กพ่วง หรืออุปกรณ์ให้แสงสว่าง ให้อุปกรณ์อยู่ในสภาพสมบูรณ์ในการใช้งาน เมื่อไปถึงสถานที่ควรเลือกพื้นที่โล่งให้ไกลจากต้นไม้ใหญ่หรือต้นไม้ที่แห้งตาย เพราะลมอาจพัดกิ่งไม้หักโค่นลงมาได้ ตรวจสอบพื้นที่ว่ามีแมลง สัตว์เลื้อยคลาน หรือสัตว์มีพิษอยู่บริเวณนั้นหรือไม่ ถ้ามีให้ย้ายทันที เก็บกวาดพื้นที่ ปูกราวชีตก่อนการตั้งเต็นท์ และใช้สมอบกยึดเต็นท์ให้แน่น มั่นคง ห้ามนำตะเกียง เทียน หรือเตาไฟเข้าไปในเต็นท์ เนื่องจากอาจจะทำให้ไฟไหม้ได้ ที่สำคัญต้องรักษาความสะอาด และปฏิบัติตามกฎของสถานที่ที่เราไปอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ
ทุกครอบครัวพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ ผมเชฟบอสกระทะหลุดศึกสิทธิ์เชฟกระทะเหล็กครับ
อ่า ค่ะ พวกเราสองคนเนี่ยจะรอชิมเองค่ะ
ได้
ได้ค่ะงั้นเริ่มเลยค่ะทุกคน
เริ่มได้เลยค่ะ
ลุยเลยค่ะ
เดี๋ยวหนูเป็นคนคลุกเอง
เมี่ยงนะคะอ่าอันนี้เราคือเราทุบก่อนค่ะ
แต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีวิธีการหมักหมูที่ต่างกันบ้านนู้นจะเอาปลายมีดจิ้มแต่ทางบ้านนี้นะครับก็จะทุบๆหมูแล้วก็บางทีก็เป็นการกรีดให้ตัวน้ำเนี่ยครับเข้าไปในเนื้อหมูได้อย่างดีเยี่ยมครับ
ใช่แล้วค่ะ
ตูดลงไปเลย
ตอนนี้กำลังคลุกอยู่นะครับ
ใช่ไหมเราควรจะต้องเอาหมูไปให้มันย่างให้มันสุก กิจกรรมที่ได้มาร่วมในวันนี้นะคะมันปกติเนี่ยค่ะลูกก็จะร่วมกิจกรรมของโรงเรียนพ่อแม่ก็จะร่วมกิจกรรมกับที่ทำงานใช่ไหมคะก็จะอยู่กันคนละสังคมกันแต่ว่ากิจกรรมสันทนาการที่จัดขึ้นเป็นเกมในวันนี้เนี่ยทำให้ครอบครัวเนี่ยได้มาเล่นอยู่ในเกมเดียวกันโดยปกติโอกาสคนเมืองโดยโอกาสที่จะทำอาหารร่วมกันในครอบครัวอาจจะน้อยต้องอาศัยโอกาสพิเศษอย่างเช่นในวันนี้ เป็นยังไงคะแสนสุข
วันนี้รู้สึกสนุกแล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ
ยำวุ้นเส้นเจ้านี้รสชาติจะเป็นยังไงดีคะ
เปรี้ยวกับเผ็ดเป็นรสหลักรสเค็มจะเป็นรสรองให้มันมีรสชาติที่แต่รสหวานรสตัดให้มันไม่เผ็ดหรือเค็มมากเกินจนเกินไป
นี่
ให้มัน
เก่งจังเลย
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ลิ้นแสบว่างี้
อร่อยไม่ซ้ำเพราะ
จำสูตรไม่ได้
เยี่ยมเก่งมาก
เป็นแบนๆเอามาตรงไฟลูกตรงนี้ นั่นแหละค่ะคลี่ออกให้แบน
ลงเตาแล้วนะคะฝั่งนี้
ผมขออนุญาตมาดูด้วยนะคะ
แล้ว
ว่าสิครับหายไปไหน
มีเทคนิคการย่างยังไงไหมคะแฟรี่
มีค่ะคืออะไรคะ
เอา
คือคือสูตรนี้มันจะไม่ค่อยไหม้นะครับเพราะว่ามันพลิก
อย่าให้มันโดนกันนะคะมันมีการพลิก
ครับตอนนี้รู้สึกว่าจะมีคนชื่นชอบมุกเกี่ยวกับพริกเยอะจังเลยนะ
โอ้น่ากินมากๆเลย
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆใช่ไหมคะ ว้าว น่ากินไหมคะ น่ากินไหมคะคุณเชฟ
โอเคเยี่ยม
เป็นวันหนึ่งวันที่เป็นทริปดีๆเลยนะคะที่เราได้ใช้ชีวิตร่วมกันแบบว่าไม่มีการเอ่อทุกคนต่างแยกย้ายกันไปแบบว่าหน้าจอใครหน้าจอมันหรือว่าไปทำงานมันเป็นวันหนึ่งที่เราได้ทำกิจกรรมเต็มๆทั้งวันเลยค่ะเป็นกิจกรรมที่ดีมาก
ปกติทั่วไปก็จะใช้ชีวิตอยู่ในเมืองแต่พอมาสัมผัสได้มากางเต็นท์ร่วมกันทำอาหารร่วมกันนะครับรวมถึงเล่นเกมต่างๆมีลงเล่นน้ำต่างๆเนี่ยต้องบอกว่ามันทำให้ ทุกอย่างบรรยากาศมันดีขึ้นแล้วก็ความสัมพันธ์ในครอบครัวดียิ่งขึ้นมากเลยครับ
น่ากินมากครับ ยำวุ้นเส้นคอหมูย่างอร่อยอร่อยเสร็จแล้วครับ
นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะคอหมูบาร์บีคิวของหนูค่ะ
โอ้เมี่ยงคอหมูย่างของทีมแฟรี่เสร็จแล้วค่ะ
ตอนนี้อาหารที่เราตั้งใจทำทุกจานนี่พร้อมชิมแล้วนะคะแล้ว
พร้อมมากเลย
พวกเราอยากชิมฝีมือตัวเอง
พร้อมแล้วครับอยากกินแล้วครับ
ได้ค่ะงั้นพี่ปั้นว่าเรามาเริ่มปาร์ตี้กันเลยดีกว่า ลุยเลยค่ะ
สนุกกัน ฉัน กับเธอ ช้อนหมู มาเล่นหม้อข้าวหม้อแกง โลกใบนี้มีเรื่อง
อร่อยไหม
อร่อยยังไม่ได้กินเลยค่ะ ของข้าวบ้านเธอ ของหวาน
เป็นไงคะฝีมือครอบครัวหนู
อืม บอกครับ โอ้โห
วันนี้หนูรู้สึกสนุกและก็อิ่มอร่อยมากๆเลยค่ะกิจกรรมวันนี้สนุกมากเลยค่ะหนูชอบด่านแรกมากๆเลยค่ะ สไลเดอร์สนุกมาก
โอ้โห
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวกินเสร็จรอย่อยสักครู่แล้วก็ไปเล่นน้ำได้เลย
ได้เลยค่ะจัดไป
อ่าแล้วแฟรี่ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
หนูรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาค่ะ
โอ้โหค่ะเราชอบกิจกรรมไหนเป็นพิเศษไหมคะ
อย่างแรกเลยค่ะเพราะเล่นน้ำค่ะ
โอ้โห
เล่นน้ำ
แล้วนี่
สองหนุ่ม
สองหนุ่มไม่กล้าถามเลยค่ะ
เข้ากันมาก
เข้ากันมากอ๋อ
เข้ากันมาก
ยังยังอยู่ที่หมูอยู่
อันนี้หมายถึง
น้ำจิ้มเข้ากับมันมาก รายต่อไปผู้ผู้ผู้โชคดีรายต่อไป
อืมทุกๆครอบครัวน่ารักกันมากๆเลยค่ะพวกเราขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของทุกครอบครัวเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและก็ความน่ารักค่ะพวกเราชาวแก๊งหม้อข้าวหม้อแกงก็ต้องขอให้ทุกๆครอบครัวเนี่ยเต็มไปด้วยความสุขตลอดทั้งปีเลยนะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โลกใบนี้มีเรื่องมากมาย ให้เราได้ไปเรียนรู้ ของข้าวบ้านเธอ ของหวานบ้านฉันและของกินทุกจานเราคานแบ่งปันแบ่งปัน มารวมสร้างสรรค์ทำกิน กินกิน อิ่มจัง หม้อข้าวหม้อแกง